ครับก็สวัสดีครับวันนี้อัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นะครับก็นำเอากล้วยไม้ที่มีจำหน่ายในร้านของมิสเตอร์ชลนะครับมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลได้รับทราบนะครับว่าขณะปัจจุบันเนี่ย มีกล้วยไม้อะไรจำหน่ายอยู่บ้าง สำหรับก่อนที่จะไปดูอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับก็ ขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆ ช่องมิสเตอร์ชลนะครับให้ทราบว่า ช่องของมิสเตอร์ชลนะครับก็เป็นช่องที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกล้วยไม้นะครับแล้วก็พืชชนิดอื่นๆนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆนี่ก็เพื่อเป็นสื่อกลางในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับวงการเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมิสเตอร์ชลก็จะพาไปเที่ยวพาไปกินพาไป ตามสไตล์เรื่อยเปื่อยตามสไตล์มิสเตอร์ชลแหละครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการพักผ่อนสมองบ้างนะครับไปเคร่งเครียดกับการเพาะกล้วยไม้นะครับหรือว่าทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากๆเกินไปเนี่ยมันเครียดนะครับก็เรียกว่าสบายๆตามสไตล์มิสเตอร์ชลแหละครับก็ประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปชมอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์กันเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้เจ้าตัวแรกครับเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Golden Elf นะครับซึ่งเป็นกล้วยไม้ตระกูลซิมบิเดียมที่ กอใหญ่มากๆพร้อมแทงช่อดอกมีบางท่านบอกว่าส่งไปนี่มิสเตอร์ชลทำไมถึงเวอร์สักขนาดนี้ส่งมากอเบ้อเริ่มเทิ่มในราคาแบบมิตรภาพขนาดนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับบางทีเนี่ย เราเห็นว่าคนที่เขารักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยเขาควรจะได้ของดีๆนะครับก็สรรหาของที่มีคุณภาพนะในราคาย่อมเยานะครับสำหรับซิมบิเดียมเจ้ากอนี้ครับจำหน่ายในราคาพิเศษครับขนาดแบบนี้เลยไม่มีการแอปกันนะครับไม่มีการหลอกกันนะครับกอใหญ่ๆแบบนี้ไปผ่าแบ่งกอได้ เจ็ดแปด กอขั้นต่ำนะครับในราคา มิตรภาพครับสามร้อยห้าสิบบาทครับจัดพิเศษไปให้เลยนะครับ ก็ตัวต่อไปครับก็เป็นตระกูลแวนด้าใบล่องนะครับเป็นลูกผสมแวนด้านะครับซึ่งก็ อยู่ในสภาพที่สวยงามมากนะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สเปคนะครับสี่ชนิดนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ขณะนี้ก็คือ เจ วี บี Beat Hard Top ครับออกโทนสีออกชมพูนะครับแล้วก็ เจ วี บี อดิศักดิ์ไว้ครับดอกใหญ่มากแล้วเพิ่งแทงช่อแรกนะครับ แล้วก็ เจ วี บี กุนตนาโกนะครับตัวนี้ก็จะออกอีกโทนสีหนึ่งนะครับส่วนเจ้าตัวสีม่วงตัวนี้มาเช้าโตเกียวบูไม่รู้มาเช้าหรือมาสายนะแต่เขาตั้งชื่อว่ามาเช้า โอเค ก็แล้วแต่คนที่จะตั้งนะครับ ก็ตั้งกันไป สภาพต้นอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆครับ บางต้นก็เริ่มแทงช่อแทงดอกแล้ว พร้อมจัดส่งในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ต้นนี้นะครับ สวยงามนะครับ นำไปปลูกไปเลี้ยงกัน เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ออกดอกเก่งนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ลูกผสมช้างกับบางกอกซันเซ็ตครับ ซึ่งก็ออกดอกในช่วงนี้ออกดอกยืดยาวมา สองสาม เดือนแล้วยังไม่หมดดอกนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่าต้นมันเหมือนช้างเหลือเกิน แน่นอนแหละครับ ก็มันมีสายเลือดช้างนะครับ ก็มีจำหน่ายครับในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ต้นนี้นะครับ ก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม้สเปคสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ ถือว่านำไปปลูกไปเลี้ยงกันนี่ ไปห้อยไว้ที่บ้านนี่ดูดีมีสง่าแหละครับ ก็สายเลือดช้างครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ไม้ตัวนี้หอมมากๆนะครับ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นมอคคาร่าครับ สำหรับท่านที่ชอบมอคคาร่าออกดอกเลี้ยงง่ายๆนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ มอคคาร่าแอนนิโกรตัวนี้นะครับ สีออกม่วงลายจุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่มีชื่อว่าบางขุนเทียนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมอคคาร่าดวงพรนะครับ ออกเหลืองลายจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นมอคคาร่าแฮปปี้เนส ขายกิ่งขายหน่อกันไปในราคากิ่งหน่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าถ้าซื้อมีจำนวนก็สามารถที่จะลดได้นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยต้องการจะเอาไปปลูกในจำนวนมากเป็นแปลงสวยๆนะครับ ก็ติดต่อกิ้งก้างกันเข้ามา ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมสิงโตตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าสิงโตฟาแลนด์ผสมกับสิงโตเหยี่ยวใหญ่ตามที่มิสเตอร์ชลเคยทำคลิปไปให้ชมครับ ก็มีจำหน่ายนั่นในราคา สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ไม้วันนี้เนี่ยครับที่นำมาจำหน่ายเป็นไม้คุณภาพทั้งนั้นนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นฤดูการออกดอกของเขานะครับ ก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน สำหรับดอกนะครับ ก็เป็นสองลักษณะนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเป็นแบบแนวแผ่ อันนี้เป็นแนวพุ่มนะครับ ซึ่งก็เนื่องจากว่ามันเป็นไม้เมล็ดนะครับ เขาก็เลยออกสไตล์แบบหลากหลาย ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ ก็ลุ้นกันครับเวลาซื้อไป หรือถ้าจะเอาแบบประเภทออกดอกไปเลย ก็เน้นย้ำมิสเตอร์ชลมาจะคัดสรรต้นสวยๆไปให้ ตัวต่อไปครับก็เป็นเจ้าเอื้องโมกเผือก เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้หายากนะครับ ตามที่มิสเตอร์ชลเคยทำคลิปให้ชมไปแล้วเกี่ยวกับข้อมูลของเจ้าเอื้องโมกตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ ก็กิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้พันธุ์แท้ๆ original นะครับ ซึ่งก็หายากมากๆนะครับ ก็ ท่านเจ้าของสวนท่านก็สะสมเอาไว้แล้วก็แบ่งขายนะครับสำหรับคอแฟน กล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับเอาไปปลูกไปเลี้ยงไปสะสมกันเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยครับก็โดยมากที่ไปเจอนี่ก็จะเป็นกล้วยไม้ไฮบริดทางนั้นนะครับก็ แนะนำครับ ครับสำหรับ กล้วยไม้ที่แฟนๆ กำลังนิยมอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแบบไหนเขาก็เลี้ยงรอดนี่ครับรากเปลือยรากอากาศนะเขาก็อยู่ได้นะครับปลูกเลี้ยงเครื่องปลูกนี่ก็ไม่เลือกเลยนะครับก็เป็นตระกูลม้าวิ่งนะครับก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกตามรูปภาพเลยนี้เลยนะครับ ก็บางท่านบอกว่า เอเวลาสั่งมานี่จะได้ตรงตามสเปคไหมตรงครับถ้าเป็นไปได้ดีก็แคปหน้าจอมาเลยนะครับเจ้าตัวไหนตัวนี้ก็เป็นลูกผสมระหว่าง เอ่อมาวิ่งกับฟาแลนนะครับซึ่งก็ออกมามีสีสเปซสวยๆแบบนี้เลยครับดอกก็จะขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ เลี้ยงง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นม้าบินนะครับมีสีสเปซนะครับ ก็ หลายๆท่านครับ กำลังเพลินอยู่กับการปลูกเลี้ยงไม้ตระกูลนี้นะครับเพราะมันเลี้ยงง่ายจริงๆนะครับนี่ม้าวิ่งบลูนะครับ ก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกกันนะครับราคาก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกระถางเป็นไม้พร้อมให้ดอกเกือบทุกต้นก็ไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับเป็นกล้วยไม้ชนิดใหม่นะครับแต่ถามว่าชนิดใหม่เลยหรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ฮะมีการผสมพันธุ์มาแล้วตั้งชื่อว่าลุยชินารีแต่เจ้าตัวนี้ครับเป็นลุยชินารี สีออกสีบลูนะครับซึ่งก็เกิดจากการเอาเข็มญี่ปุ่นนะครับมาผสมกับเจ้าเขาแกะสีบลูสี มันก็เลยออกดอกมาเป็นโทนสี แบบนี้นะครับดูแปลกตาแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับตัวต่อไปครับ เจ้านกพิราบนะครับตระกูลไพโลเทียนะครับ ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่พันธุ์แท้ครับหายากมากๆแล้วดอกใหญ่ช่อยาวเป็นเมตรเลยครับตัวนี้ สำหรับท่านใดที่สนอกสนใจก็ติดต่อกิ้งก้างกันเข้ามานะครับราคาตัวนี้สามร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่า หายากนะครับเป็นพันธุ์แท้นำเข้ามาจากแถวๆเอ่อประเทศเอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแถวๆอเมริกาใต้ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับยังมีจำหน่ายอยู่แต่เหลือไม่มากแล้วนะครับเป็นเจ้านกกกไข่หรือว่าเป็ดน้อยเหลียวหลังนะครับไพโลเทียนะครับซึ่งก็ตั้งชื่อว่าไพโลเทียตรงๆเลยก็เป็นสายเลือดของเจ้านกพิราบตัวเมื่อสักครู่นี้ครับคนไทยนำมาพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็จนได้ออกดอกสีสันน่ารักสวยแปลกตาแบบนี้เวลาเขาบานเขาบานทั้งช่อเลยนะครับต้นไม่ใหญ่ตัวนี้นะครับช่อดอกก็อยู่ประมาณความสูงก็จะอยู่ประมาณหนึ่งฟุตแหละครับต้นนี้ เรียกว่า กระทัดรัดนะวางบนโต๊ะวางบนที่ทำงานนี่หรือเอาไปฝากดูมีคุณค่านะครับแปลกตา เอาละครับเจ้าตัวนี้ครับเป็นเอ่อถ้าดูไม่ดีเนี่ยครับคิดว่าเป็นหนวดพราหมณ์นะ เอ่อตัวนี้ครับ เอ่อพาราฟาแลนนะครับ ซึ่ง ก็เป็นไม้เกาะตอสเปคนี้นะครับราคา สามร้อยบาทเช่นเดียวกันวันนี้ไม้อาจจะดู ราคาสูงนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ตามคุณภาพแหละครับ ไม้บางตัวเนี่ยมาจากต่างสวนกันและการปลูกเลี้ยงก็แตกต่างนะครับก็ตามเนื้องานครับตามคุณภาพแหละ ตัวนี้ครับเป็นเอื้องสายเสิร์ชครับ ก็เรียกว่า เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ อมตะนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะชื่อจริงๆเขาเนี่ยไม่ใช่เอื้องสายเสิร์ชนะครับก็คนไทยก็เรียกกันจนติดปากไปแล้วล่ะครับในวงการเนี่ยก็เรียกเอื้องสายเสิร์ชนะครับก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันส่งไม่ผิดต้นถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ เวลาปลูกเลี้ยงเป็นพุ่มกอใหญ่ๆในเวลาเขาออกดอกเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆพร่างพรูเลยแหละครับ ก็ตัวนี้ครับ กล้วยไม้ดินหรือว่าเจ้าสปาโตคอติสก็มีจำหน่ายหลากหลายสีสันครับก็มีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีเหลืองสีขาวสีสเปรดนะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายสีสันให้เลือกกันนะครับก็ระบุสีสันกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ในราคากันเองครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ ขนาดกระถางก็อาจจะใหญ่หน่อย ตัวนี้ครับเป็นสิงโตดอกไม้ไฟนะครับก็ถือว่าเหมือนดอกไม้ไฟช่วงนี้กำลังออกดอกครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกอนะครับซื้อไปนี่ก็ถือว่า คุ้มเลยครับเพราะว่ากอไม่เล็กเลยนะครับเพราะว่า เขาปลูกเลี้ยงไว้เป็นเวลานานมากนะครับก็เรียกว่าจำหน่ายได้ออกไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ชอบ สิงโตนะครับ ก็ตัวนี้เลยเอ่ออาจจะต้องมีการบวกค่าจัดส่งหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อกอเขาใหญ่เหลือเกินและน้ำหนักมากนะครับเวลาไปปลูกไปเลี้ยงนี่ท่านสามารถเอาไปพันตัดไปแบ่งผ่าลำผ่ากอปลูก เรียกว่าได้จำนวนมหาศาลเลยครับก็ถ้า ชอบไม้กอไม้พุ่มก็ไม่ต้องทำอะไรไปถึงก็แขวนเลยนะครับรดน้ำดูแลตามปกติเขาก็ให้ดอกต้นไม้ตัวนี้ก็ชอบความชุ่มชื้นหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นตระกูลสิงโตเนี่ยก็จะเป็นไม้อิงอาศัยที่เขา อืมชอบความชุ่มชื้นมากๆนะครับเขาถึงจะออกดอกนะครับสวยงามจริงๆครับชมกัน ไปพลางๆเลยนะครับเพราะว่า ของดีๆของสวยๆแบบนี้มาจำหน่ายแบบในราคาแบบนี้ถือว่า หายากเลยครับอันไหนที่มิสเตอร์ชลให้ได้ในราคาถูกก็ให้ครับ ตัวนี้ครับสิงโตเหยี่ยวใหญ่ครับอยู่ในสภาพที่ว่าเกาะตอไม้แล้วก็ออกดอก ให้ชมความงามกันสวยๆก็เป็นสิงโตเหยี่ยวใหญ่นะครับพันธุ์แท้ๆนะครับสวยงามจริงๆเวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาดูสง่านะครับก็มี คนที่ชอบเล่นสิงโตหลายๆท่านก็นำไปพัฒนาสายพันธุ์ไปเข้ากับตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นเป็นลูกของเจ้าตัวนี้นะครับเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันเลี้ยงไม่ยากครับตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ฝนตกตกชุกๆนี่ฤดูการออกดอกของเขาเลยครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยครับจัดไปตัวนี้ครับ เทโกปุสแมงกะยีนะครับหรือบางคนเขาเรียกว่าแมงกะยีนะครับถึง บ้านเราเนี่ยเขาเรียกเอื้องกลีบมะเฟืองนะครับก็ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายออกดอกเก่งนะครับฤดูการออกดอกของเขาก็ช่วงนี้เลยนะครับก็เป็นไม้พื้นถิ่นแถวแถวเอ่อ มาเลเซียนะครับภาคแถวแถวเนี่ย เรียกว่าทาง หมู่เกาะสุมาตรานี่ครับประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าบ้านเราก็นำมาพัฒนามาปลูกมาเลี้ยงกันนะครับก็ถือว่า เลี้ยงง่ายครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน แคทริยาครับ ตัวนี้เป็นไม้อมตะนะครับเรียกว่าเรียกว่าอยู่ในกระแสมาต่อเนื่องไม่มีตกแล้วครับควีนสิริกิติ์นกจิกนิดหน่อยครับเอาดอกสวยๆมาให้ชมกันมีตำหนินิดนึงแต่ว่าของจริงๆของแท้ๆที่ส่งไปให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็จะพยายามเอาที่นกไม่จิกไปให้นะครับ ก็บางทีมันก็ทำกล้วยไม้นะครับ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกพอมันเจอดอกปั๊บนี่มันชอบจิกจริงๆนกนี่นะ ก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติครับพยายามไม่ทำอะไรเขาก็ ควีนสิริกิติ์ครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ สวยจริงๆเวลาเขาออกดอกเนี่ยก็นี่เป็นสายพันธุ์แท้ๆเลยนะครับ ก็ ทางทราบข่าวว่าไม้เบอร์นี้ครับท่านเสวิสูตรท่านเป็นคน ผสมพันธุ์แล้วก็ทางสวนเนี่ยเขาซื้อไม้ขวดมาจาก ท่านเสวิสูตรนะครับก็มาขยายพันธุ์ปลูกเลี้ยง สวยงามครับพันธุ์แท้ ครับตัวนี้ครับเป็นสิงโตไกลฤทธิ์ครับซึ่งก็ ให้ดอก เรียกว่ายาวนานแล้วครับหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ส่างนะครับยังมีดอกให้ชมอยู่เสมอนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเสียไกรฤทธิ์นะครับ ต้นนี้ครับราคาสองร้อยห้าสิบบาท รองเท้านาลีครับรองเท้านาลีเมืองกาญครับ ซึ่ง ที่ภาพที่เห็นนี่ครับสเปคต้นไม้นะครับก็เป็นสเปคตามนี้นะครับ ก็เรียกว่า ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับ หกร้อยบาทนะครับ กอนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้หายากของบ้านเราเลยครับ ก็สำหรับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับก็คงรวบรวมมาให้แฟนๆช่องมิสเตอร์ชล ได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้และการเกษตรอื่นๆมาฝากอีก สวัสดีครับ